คุณลุงค่ะ คุณลุงค่ะ
ท่านคะ ท่านหัวหน้าคะเห็นบอกว่าทางคุณพีรพันธ์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ยื่นใบลาออกแล้ว
ไม่มี
ยังไม่เห็นใช่ไหมคะ
คุณลุงค่ะเห็นจะมีการตั้งอดีตทหารสองท่านนะคะมาช่วยพรรค คุณลุงอ่ะ
เป็นทหารที่ไหนแล้วเขาออกแล้ว
ก็ขอ อดีตค่ะ
อดีตก็ดี
มาช่วยดูตรงไหนคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเลือกตั้งไหมคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเลือกตั้งในอนาคตไหมคะ
ธุรการ
พรรคพลังประชารัฐทุกท่านนะครับในวันนี้เป็นการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคพลังประชารัฐโดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยคณะกรรมการบริหารสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้แทนสาขาพรรคการเมือง ตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดสมาชิกจำนวนทั้งสิ้นเกินกว่า 250 คน ครบองค์ประชุมตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ก็อยู่ที่พวกท่านทุกคนนะครับที่จะ ช่วยกันทนุบำรุงพรรคพลังประชารัฐของเราให้เข้มแข็งนะครับ ผมได้ตัดสินใจเข้ามาทำงานการเมืองเพื่อร่วมอุดมการณ์กับสมาชิก พรรคพลังประชารัฐและได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน 2563 เป็นต้นมา ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาผมได้ตระหนักเสมอว่า สมาชิกพรรคพลังประชารัฐทุกคนนั้นได้ไว้วางใจผมดังนั้นผมจึงต้องมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อเสริมอยู่ดีกินดีขึ้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับผมและคณะผู้บริหารของพรรคพลังประชารัฐทราบดีว่าปัญหาและแนวทางการแก้ไขของพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่นั้นมีความแตกต่างกัน ข้อมูลที่รวบรวมผ่านมาทางภาคต่างๆทั้ง10 ภาคพร้อมด้วยข้อเสนอแนะจะนำมาใช้ในการกำหนดนโยบาย ตามบริบทของพื้นที่เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ให้มากที่สุดซึ่งต้องได้มาจากการรับฟังปัญหาของสสภายในพรรค แต่ละภาค โดยการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายเพื่อ 20% ไม่เกินวันละ150 บาทต่อคนต่อวันเพื่อกระตุ้นและเพิ่มกำลังซื้อในระบบเศรษฐกิจ และค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในช่วงแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยมีประชาชนได้รับสิทธิ์ถึง 33 ล้านคน 26 ล้านคน มียอดการใช้จ่ายกว่า 50,000 ล้าน เป็นโครงการที่เพิ่มหมุนเวียนในระบบและช่วยเหลือร้านค้ารายย่อยเป็นจำนวนมาก